เออ เห่า สาธุสิ เออ เออ เห่า สาธุ <laughs> สาธุเร็ว <laughs> เขาก็เห่ากันเนอะ ไม่เห่าเหรอ ฮะ เออ ถ่ายรูปละไป ไอ้สองตัวนี้ไม่เห่า ทำไมไม่เห่าอ่ะลูก สาธุการสิ สาธุไป สาธุ พระจะออกบิณฑบาตละ นู่น ใครตีระฆังอ่ะ ตีระฆังแป๊บเดียว นั่น พระออกบิณฑบาตละ พระออกบิณฑบาตแล้ว เห็นไหม ไป หลวงพี่ไปแล้ว เห็นไหม ตามหลวงพี่ไปได้แล้ว ไปเลย ตามหลวงพี่ไปบิณฑบาตไป